สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอนะคะแนะนำ ในส่วน Facebook Instant Article นะคะซึ่ง Instant Article คืออะไรนะคะก็คือเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่เราจะสามารถหาเงินได้กับ Facebook นะคะในส่วนของ Facebook Instant Article นะคะก็ตอนนี้นะคะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่ทำบล็อกเกอร์แล้วก็คนที่อยากจะหาเงินกับ Facebook นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ก็จะมาแนะนำนะคะขั้นตอนการเปิดใช้งาน Facebook Instant นะคะในบล็อกเกอร์นะคะซึ่ง ที่เอามาแนะนำในวันนี้นะคะก็ สังเกตนะคะเมื่อเราพิมพ์คำว่า Facebook Instant Article นะคะแล้วก็วิธีการสมัครไปใน Google นะคะก็จะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะมาแนะนำนะคะวิธีสร้าง Facebook Instant Article นะคะสำหรับ wordpress นะคะเป็นส่วนมากเนาะเราจะสังเกตเห็นนะคะก็จะมีแต่ wordpress นะคะแล้วก็ ซึ่ง wordpress นะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าเราต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะซึ่งอาจจะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องลงทุนนะคะแต่ก็จะมีฟังก์ชันประกอบอีกเยอะแยะนะคะในส่วนของ wordpress นะคะที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะในการใช้งานแล้วก็ในการเขียนบทความนะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ย ที่เราจะมาแนะนำนะคะก็ เป็นในส่วนของขั้นตอนการเปิดใช้งาน Facebook Instant Article นะคะใน Blogger นั่นเองนะคะซึ่งในส่วนของ Blogger นะคะก็เป็น ส่วนที่เราสามารถสมัครนะคะแล้วก็ใช้งานฟรีนะคะวันนี้เนี่ยก็จะมาบอกขั้นตอนนะคะ ในการเปิดใช้งานกันนะคะ สำหรับ Instant Article นะคะวิธีการสมัครเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์นะคะในส่วนของ www นะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยเนาะ instantarticle.fb.com นะคะก็เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถ ที่จะกดลิงก์นะคะแล้วก็เข้ามาในหน้านี้นะคะแล้วก็ทำการกด sign up เข้าไปนะคะ เมื่อเพื่อนกด sign up เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ วิธีการที่จะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะใช้เพจไหนของเรานะคะในการที่จะเชื่อมต่อกับFacebook Instant นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะกดเลือกนะกดคลิกนะคะเมื่อเพื่อนๆกดคลิกแล้วเนี่ยมันก็จะมีปุ่มสีเขียวๆนะคะปรากฏขึ้นมานะคะก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าใช้งานในส่วนของ ตัวเขียวๆนี้เข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ กดเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนๆสมัครได้หรือว่าสมัครไม่ได้นะคะ ก็เพื่อนๆเข้าไปในเพจของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กดตรงเครื่องมือการเผยแพร่นะคะ แล้วก็ดูทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะพบคำว่าบทความทันใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของกำหนดค่านะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นในส่วนของ instant article ปรากฏขึ้นมานะคะ ก็ถ้าสมมติว่าปรากฏมาตามนี้แล้วเนาะก็จะเห็นนะคะว่าจะมีการตั้งค่าเริ่มต้นนะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือการตั้งค่าบทความทันใจนะคะ แล้วก็ส่ง เพื่อพิจารณานะคะ แล้วก็ทำการเผยแพร่นะคะ ซึ่งขั้นตอนที่1นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ ก็เราสามารถกดนะคะ ไปในส่วนของการกำหนดค่านะคะ แล้วก็ กดคลิกตรงที่ขั้นตอนที่1นะคะ ตั้งบทความทันใจนะคะ มันก็จะมีฟังก์ชันปรากฏมาตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะเลือก ตรงเชื่อมต่อเว็บไซต์ของคุณนะคะ แล้วก็กดตรง ในส่วนของวงที่สีเขียวนี้นะคะ ก็มันจะมีเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ ก็คือให้สิทธิ์กับเว็บไซต์ของคุณ นั่นก็คือเราจะนำมันนะคะ ไปเชื่อมต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น wordpress หรือว่า Blogger หรือว่าเว็บไซต์ อะไรต่างๆนะคะ ที่เราเขียนบทความลงไปในนั้นนะคะ เมื่อ เรากดเข้ามานะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ เราก็จะเห็นว่าจะมีแถบสีดำนะคะ ปรากฏนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยทำการ Copy ข้อความเหล่านี้นะคะ แล้วนำไปวางในส่วนของ wordpress ของเราหรือว่า ในส่วนของบล็อกเกอร์นะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำเนี่ย แล้วก็วางลิงก์ลงไปเนาะ แล้วก็ ปรากฏเป็น แจ้งเตือนแบบสีแดงนะคะ ก็คือยังไม่สามารถที่จะ ใช้งานกับ ลิงก์กับเว็บตัวนี้ได้นะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะต้องทำนะคะ ให้ มันนะคะเป็นสีเขียวนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามันเขียนว่า ขอรับสิทธิ์ URL คุณได้แล้วก็จะ เป็นปรากฏเป็นแถบสีเขียวนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อ เขาเรียกว่า Facebook Instant กับในส่วนของบล็อกเกอร์ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาในหน้าบล็อกเกอร์ของเรานะคะ โดย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของบล็อกเกอร์เราเนาะแล้วเราก็ดูทางแถบด้านซ้ายมือนะคะ แล้วกดไปที่คำว่า ทีมนะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการที่เราจะนำในส่วนของ URL blogger นะคะมาใส่นะคะ ก็คือกดคำว่าที่ทีมนะคะ แล้วก็กดมันก็จะปรากฏหน้านี้ออกมานะคะ แล้วก็กดที่แก้ไข HTML นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโค้ด อะไรต่างๆนะคะ ก็ เราจะเห็นคำว่า head นะคะ ตรงในส่วนนี้เนาะเราก็ นำ เขาเรียกว่าโค้ด ที่Facebook Instant ให้เรามานะคะ เราก็ทำการ Copy โค้ดตรงนี้นะคะ เพื่อจะไปวางนะคะ เพื่อจะไปวางตรงนี้เนาะแล้วก็ นำโค้ดนะคะ มาวางตรงส่วนนี้เลยเนาะต่อจากคำว่า head นะคะ แล้วก็ทำการกดบันทึกทีมนะคะ เมื่อเราทำการ วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถที่จะขอรับ URL แล้วก็มันก็จะปรากฏเป็น สีเขียวแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำโค้ดไปวางแล้วเนาะแล้วเราก็นำชื่อของ Blogspot เรามาวางเนี่ย มันก็จะปรากฏเป็นสีเขียว ให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาทำการตั้ง Feed RSS การผลิตนะคะ วิธีการเนี่ยก็คือเราก็มาที่ หน้าฟีดนะคะ แล้วก็มันก็จะมีช่องให้เรานะคะ ใส่ ในส่วนของ URL ของ Feed RSS นะคะ แล้วก็ให้เรากรอก อีเมลของเรานะคะ แล้วก็ให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ทำการกดบันทึกนะคะสำหรับวิธีการนะที่จะขอ URL ในส่วนของ RSS นะคะ เราก็กลับไปที่ Blogspot ของเรานะคะ แล้วก็ คลิกขวานะคะ คลิกขวาหลังจากนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็สังเกตคำว่า view page source นะคะ หรือจะกด Ctrl U นะคะ มันก็จะมา ปรากฏให้เพื่อนๆนะคะ โดยก็จะมีโค้ด URL HTML ออกมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนนี้เนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็สังเกตนะคะคำว่า RSS นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ทำการ Copy นะคะ ในส่วนของ RSS เข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้เอามาวางในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็กดบันทึกนะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าในส่วนของ RSS กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกดบันทึกได้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือ เราอาจจะไปตั้งค่านะคะ ในส่วนของ วิธีการเขาเรียกว่าในส่วนของทีมของชื่ออะไรต่างๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาส่ง เตรียมบทความนะคะ เพื่อทำการส่งพิจารณานะคะสำหรับการส่งพิจารณานะคะ ก็จะใช้เวลาเนี่ย 1-3 วันนะคะ เมื่อเราส่งแล้วก็ได้รับพิจารณาเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีเป็น แบบที่แจ้งเตือนนะคะ ก็คือขอแสดงความยินดีนะคะ เราได้อนุมัติในการเผยแพร่ บทความของเราเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่3เนี่ยเราก็เริ่มการเผยแพร่บทความทันใจนะคะ มันก็จะมีบทความของเราเด้งขึ้นมานะคะเราก็ไปที่บทความในขั้นการผลิตนะคะ มันก็จะมีบทความ ที่เราเขียนขึ้นมานะคะ ถ้าสมมติว่าเราเผยแพร่เนี่ย สถานะมันก็จะบอกว่าเผยแพร่นะคะ ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้เผยแพร่นะคะ ก็คือมันก็จะบอกว่าที่ยังไม่ได้เผยแพร่สำหรับที่เผยแพร่นะคะ ก็สามารถที่จะทำเงินนะคะ ในส่วนของ Facebook Article ได้เลยนะคะสำหรับวิธีการเนี่ยก็คือ ให้เรานะคะไปทำการติ๊กนะคะ บทความที่เราต้องการที่จะเผยแผ่นะคะ ก็อาจจะคลิกเป็น 2 เป็น 3 ก็แล้วแต่นะคะ สมมุติว่าอันนี้เราลองคลิก 1 บทความนะคะ ที่จะทำการเผยแผ่นะคะ เพื่อนๆก็ ติ๊กตรงช่องนี้นะคะ ในช่องหน้าบทความที่เราต้องการเผยแผ่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มาที่การดำเนินการนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดคำว่าเผยแผ่นะคะ ก็สถานะของเพื่อนๆก็จากที่ไม่ได้เผยแผ่นะคะ ก็จะกลายมาเป็นเผยแผ่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยในส่วนของขั้นตอน คร่าวๆนะคะ วิธีการ ใช้งาน Facebook Instant Article นะคะใน Blogger นะคะ ก็เอามาแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ ยังต้องศึกษาอะไรอีกมากมายนะคะ ในส่วนของนี้เนาะอันนี้ก็มาบอกกันในส่วนของวิธีการ ที่เราจะใช้งานแล้วก็การเชื่อมต่อ Facebook Instant กับ Blogger ของเรานะคะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับบทความวิดีโอในคลิปนี้นะคะ ก็ขอเพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ กับการหาเงินนะคะ ในส่วนของ Facebook Instant ค่ะ สวัสดีค่ะ